เขาจะกลับมาพร้อมกับความชัดเจน เขาจะชัดเจนในเรื่องอะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินราศีพิจิกนะคะที่ขึ้นมา ตอนนี้อาจจะกำลังเจ็บปวดเพราะว่าความรักอยู่ก็ได้นะคะ เก็บนิ่ง เก็บเงียบ เก็บซ่อนอาการ พยายามจะเข้มแข็ง พยายามที่จะอดทน ก้มหน้าก้มตาทำงาน เพื่อให้ลืมความเจ็บปวดที่มีอยู่ภายในใจ สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากที่สุดก็คือความรัก คนรัก การตกหลุมรักนั่นเองนะคะ ในอารมณ์ตอนนี้ ในความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะคะ ความรักทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็พยายามเข้มแข็งเพื่อที่จะได้ลืมความเจ็บปวดที่มีอยู่ในหัวใจนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ คนที่จะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยคนที่จะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนนะคะ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็เดอะชาริออตพลังงานของคนราศีกรกฎ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุดินราศีกรกฎเป็นคนที่บ้างานนะคะหน้าที่การงานความมั่นคง ในอาชีพ ในชีวิตของเขามีความสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยหรือว่าไม่ค่อยได้พบได้เจอกันพลังงานของเขาเหมือนคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะเปลี่ยนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้หรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับ งานออนไลน์งานที่ได้พบเจอผู้คนเยอะๆนะคะไม่ค่อยได้อยู่ที่เดิมไม่ค่อยได้พบเจอกับคนเดิมๆหรือว่าไม่ได้ทำงานประจำงานรูทีนนั่นเองแต่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานประจำงานรูทีนงานที่เหมือนกันคล้ายกันในทุกๆวันแต่ของเขาน่าจะเป็นงานที่ออกแนวไปงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนั่นเองนะคะเป็นคนเก่งทำงานเก่งช่างพูดช่างเจรจาโน้มน้าวใจ เอาอกเอาใจ เห็นอกเห็นใจ หรือว่าอาจจะต้องเป็นคนที่หน้าใหญ่ใจโตนิดนึง เป็นสายเปย์ด้วยนิดนึงนั่นเองนะคะ ในสิ่งที่เขาทำแล้วก็สิ่งที่เขาเป็น ก่อนหน้านี้นะคะ หากว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าคุณเจ็บปวด เสียใจกับความรักกับความสัมพันธ์ที่เคยมีนะคะ เป็นเพราะความไม่ชัดเจนหรือว่าความไม่พร้อมของเขาก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาจะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนในเรื่องอะไรนะคะ เขาจะกลับมาพร้อมความชัดเจนในเรื่องอะไรนะคะ ขออภัยบอกที คนที่เคยไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้ แล้วความไม่ชัดเจนของเขาก็ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ เขาจะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนในเรื่องอะไร เรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้ เรื่องที่คุณกับเขาหาทางออกไม่ได้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ สิบไม้นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ความรักความผูกพัน ความรู้สึกของเขา การมอบความรัก การตกหลุมรักนะคะ โอกาสอีกครั้งนะคะ ที่จะปรับปรุงตัว โอกาสอีกครั้งที่เขาจะขอแก้ไขขอทำใหม่นั่นเองนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ ครั้งนี้มากับความจริงจัง มากับความแน่วแน่ ความตั้งใจ ความมั่นคงนะคะ พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะลงมือทำพลังงานของการ take action การลงมือทำ การเอาจริงเอาจังนะคะ จริงจังแบบ สิบเต็มสิบ เลยนั่นเอง ปัญหาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นสิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขายังทำไม่ได้นะคะ สิ่งที่ยังติดอยู่ในใจของเขาก็ได้แปดดาบเนาะ เป็นเหมือนพันธนาการที่ผูกมัดเขาไว้ทั้งตัวแล้วก็ใจนั่นเองนะคะ สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ความนิ่งเงียบ ความเงียบงัน หรือว่าการทำร้ายความรู้สึกของคุณก็ได้ ที่ทำให้เขาคิดได้ ตระหนักได้ แล้วก็รู้สึกตัวนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนาะก็คือการเต็มที่ในความรัก ในความผูกพัน ในความจริงใจ ขอโอกาสอีกครั้งที่จะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็แก้ไขให้สถานการณ์ต่างๆ ความสัมพันธ์ดีขึ้นชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลเนาะ หรือว่าความรักก่อนหน้านี้ที่ไม่ชัดเจน เป็นเพราะว่าตัวเขายังไม่รู้ใจตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วย ทำงานที่ไม่ค่อยได้พบได้เจอกัน เป็นงานฟรีแลนซ์ เป็นงานออกนอกพื้นที่ออกต่างจังหวัด หรือว่าจะเป็นรักทางไกลด้วยก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะบ้างาน ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน อยากจะหาเงิน อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก็ได้นะคะ จนทำให้ความสัมพันธ์สูญเสียกันไป หรือว่ามีปัญหามีประเด็นถึงขั้นว่า เกือบๆจะเลิกลาก็ได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาทั้งสามดาบสี่ดาบแล้วก็เดทเนาะ อีกนิดเดียวก็คือจะถึงขั้นว่าเลิกลาแล้ว มีการนิ่งเงียบ มีการเงียบหายจากกันไปแล้วนั่นเองนะคะ ตัวคุณก็อยู่ในขั้นของการสับสนแล้วว่า จะทำยังไงต่อไป จะเลือกทางเดินไหนให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วนั่นเองนะคะ เกือบจะเลิกแต่ว่าก็ไม่ได้เลิก เพราะว่าตัวเขาได้รับรู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะ การกลับมาในครั้งนี้ของเขาจึงกลับมาพร้อมกับความชัดเจน การรู้ใจตัวเอง การรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ กลับมาเพื่อขอโอกาสที่จะปรับปรุงเพื่อที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปก่อนหน้านี้ หากว่าขาดตกบกพร่อง ดูแลคุณไม่ดีพอ แคร์ความรู้สึกของคุณไม่มากพอก่อนหน้านี้ เขาก็จะชดเชยความใส่ใจนั้น ความรู้สึกนั้นให้กับคุณนั่นเองนะคะ สิบไม้นะคะ สิบเต็มสิบให้คุณหมดเลย ความใส่ใจความสนใจของเขาหอบมาให้กับคุณเพียงคนเดียวเลยนั่นเองนะคะ